สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการทำแบบฝึกหัดของสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะเอ่อก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะคะว่าสัปดาห์นี้นักเรียนต้องทำอะไรบ้างหลายๆคนทำเสร็จแล้วส่งครูมาแล้วเยี่ยมมากค่ะแต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าตามไม่ทันเพื่อนนะคะ ก็ดูตามไปได้นะคะว่าเขาให้ทำยังไงเนาะไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะ ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคครูจะมาอธิบายคร่าวๆนะคะ number five นะคะ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ จะเป็นหน้าที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยน้องๆดูตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ เฉพาะสัปดาห์ที่ครูสั่งให้ส่งเนาะ เพราะว่าไม่งั้นถ้าผู้ปกครองส่งมาก่อนเนี่ย บางทีงานมันอาจจะค้าง อาจจะเดี๋ยวครูกลัวว่าตกหล่นเงี้ยค่ะ แล้วครูอาจจะต้องลำบากผู้ปกครองรบกวนให้ถ่ายส่งมาใหม่อีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ดีกว่านะคะ จะได้สะดวกกับทุกฝ่ายเนาะ โอเค นะคะ number five number five เขาบอกว่าให้ trace the words and color the school objects trace the words and color the school objects แปลว่าให้นักเรียนคัดตามนะคะ คัดตามคำนี่คำพวกนี้เลย เป็นคำนะคะ and color color ก็คือระบายสี color แปลว่าสี color the school objects นะคะ school objects objects แปลว่าสิ่งของสิ่งสิ่งหนึ่ง objects แปลว่าวัตถุอะค่ะ object ว่าวัตถุนะ อ่า แล้วก็ school ก็คือโรงเรียน เอ่อ วัตถุ ก็คือวัตถุโรงเรียนในนี้ก็คือมันหมายถึงว่าสิ่งของที่อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ พวกเก้าอี้ สมุดดินสอไม้บรรทัดอะไรแล้วแต่นะคะ โอเค เมื่อทุกคนทราบแล้ว นักสังเกตนะคะว่ากลุ่มของคำในกลุ่มนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ เกี่ยวกับสีนะคะคำแรกคำแรกนะคะ blue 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 แปลว่า สีน้ำเงิน อ่า เก่งมาก มีหลายคนเข้าใจ ต่อมา yellow yellow แปลว่า สีเหลือง red red สีแดง และสุดท้าย green green คือสีเขียว อ่ะ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ คัดตามตัวอักษรตรงนี้เลย จากนั้นก็ระบายสีวัตถุ สิ่งนี้ก็คือ blue อยู่บนหนังสือก็ให้ระบายหนังสือสี blue blue ก็คือสีน้ำเงินก็ให้ระบายอันนี้สีน้ำเงินนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ส่วน yellow yellow คือโต๊ะนะคะ โต๊ะก็คือ desk ก็ให้ระบายสีโต๊ะนะคะ เป็นสี สี yellow คือสีอะไรคะ อ่า สีเหลือง ต่อมา red สมุดก็ระบายไปสีแดง green ระบายไปเก้าอี้นะคะ ส่วนตรงอื่นๆที่ไม่ได้ระบุเนี่ย หนูจะระบายสีอะไรก็ตกแต่งให้สวยงามแล้วแต่เลยนะคะ โอเค ต่อมาหน้าที่ สิบเก้า number six number six trace and match the numbers trace and match the number ก็คือให้ คัดตามตัวอักษรแล้วก็จับคู่ match แปลว่าจับคู่ the numbers ก็คือตัวเลขนะคะ เช่นข้อที่หนึ่ง number one อันนี้เลขหนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษหนึ่งก็คือ O N E one หนึ่งแปลว่าหนึ่งนะคะ อ่านว่า one แปลว่าหนึ่งอ่ะแล้วเด็กๆก็มาดู อันนี้ตัวอย่างเขาทำให้แล้วนะคะ อ่ะ one แปลว่าหนึ่งใช่ไหม อันนี้รูปไหนมีหนึ่งอันนะคะ รูปนี้ไงมีหนึ่งอันเท่านั้น มีหนึ่งสิ่งนะคะจำนวนหนึ่งก็ให้ลากเส้นมาเลย เหมือนกัน ข้อสอง two T W O นะคะ T W O two two รูปไหนมีสองอันเด็กๆก็โยงไปเลย เหมือนกันไล่ไปเลยนะคะ three four five six seven eight nine ten อ่า ค่อยๆฝึกออกเสียงไปด้วยนะคะ สะกดด้วย สะกดไปทีละตัว O N E O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R E E three สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V E N seven เจ็ด E I G H T eight แปด N I N E nine เก้า and T E N ten สิบ and แปลว่าและนะคะ โอเค ข้อนี้ผ่านไป ต่อมา number seven number seven เขาบอกว่าให้ circle circle แปลว่าวงกลมนะคะ circle the correct word ก็คือให้วงกลม the correct word ก็คือคำที่ถูกต้อง อ่ะ มาดู number one เขาให้ตัวอย่างมา เขาให้มาสองคำใช่ไหมคะสองคำทุกข้อเลย เด็กๆก็ดูว่ารูปเนี้ยตรงกับคำศัพท์คำไหน แล้วก็วงข้อนั้น แค่นี้เลย อ่ะคำศัพท์ให้เด็กๆไปทบทวนเปิดย้อนหน้าที่แล้วที่เราเรียนกันไป แล้วก็ฝึกอ่านตาม แล้วก็เลือกนะ โอเคนะ เดี๋ยวครูยังไม่บอกนะ เพราะมันง่ายอันนี้ โอเค อันนี้รูปแรก pen ปากกา เขาก็เลยวงที่ pen ปากกา ส่วนอันนี้ chair เก้าอี้ แต่รูปนี้ไม่ใช่เก้าอี้ใช่ไหม ดังนั้นเราก็ไม่ต้องวง เราวง pen โอเคนะ number two three four five ทำเองนะคะลูก number eight number eight ก็คือให้ write write ก็คือให้เขียน ให้เขียนเด็กๆมีคำศัพท์อยู่แล้ว ถ้าเด็กๆฝึกสะกดทุกคำตั้งแต่แรกเด็กๆจะทำข้อนี้สบายมาก ขออภัยค่ะ สบายมากจริงๆ เช่น เนี่ย ข้อแรกเขาให้ตัวอักษรตัวแรกพยัญชนะตัวแรกมา ตัวแรกคือตัว อ่ะ ดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตัวแรกคือตัว P P P ตัว P P ตัวที่สอง number two B B ตัว B B อ่ะ number three ข้อที่สามตัวนี้คือตัว R R เราจะออกเสียง R R R Number four ตัว N D D Number five ตัว P P P อ่ะเด็กๆก็ดูว่าคำศัพท์เหล่านี้สะกดว่ายังไง ตัวไหนขึ้นต้นเอ่อภาพไหนขึ้นต้นด้วยตัว B ภาพไหนขึ้นต้นด้วยตัว R ภาพไหนขึ้นต้นด้วยตัว N และภาพไหนขึ้นต้นด้วยตัว P อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นข้อหนึ่งรูปแรกรูปดินสอใช่ไหม เขาก็เขียนนี่ไงสะกดเขาให้ตัว P มาแล้วหนึ่งตัว แล้วเขาก็เติมคำศัพท์คำที่เหลือลงไป ก็คือ P E N C I L ต่อมา number two คำศัพท์คำไหนที่ขึ้นต้นด้วยตัว B เด็กๆก็ไปหาเอา โอเคนะ ไม่ยาก ต่อมา number nine number nine ให้ draw the school objects then color เหมือนเดิมเลยให้วาดรูป วัตถุในโรงเรียนคือสิ่งของในโรงเรียนนั่นแหละนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ให้ระบายสี then color ก็ให้ระบายสีอ่ะเด็กๆก็ดู number one เขาให้ตัวอย่างมาแล้ว number one เขาให้รูปนี้มา อ่ะก็คือให้คำว่า two two แปลว่าอะไรคะ two แปลว่าสองใช่ไหม แล้วก็ให้รูปเก้าอี้มา ให้รูป chair chair นะคะ C H A I R ดังนั้นเด็กๆก็วาดรูป chair ถูกไหม C H A I R chair เก้าอี้กี่ตัวคะ กี่ตัวลูก สองตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ได้ไหม อ่า แค่นี้เลย ต่อมาข้อสอง อ่าครูให้ดูตัวอย่างข้อสอง ข้อสอง เขาให้ตัวเลขมา ตัวนี้คือ แต่ให้เป็นคำศัพท์นะ four four คือเท่าไหร่คะจำนวนเท่าไหร่ เออ four คือสี่ใช่ไหม one two three four four คือสี่ แล้วให้รูป pen pen ดังนั้นเด็กๆก็วาดรูป pen กี่แท่งคะ กี่ด้ามคะลูก four ก็คือสี่โอเคไหม ได้นะคะ number three number four five six เหมือนกันไปดูเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็อธิบายวิธีการทำของสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด เท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราพบกันในสัปดาห์ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ